ครับก็วันนี้นะครับมารีวิวอีกแล้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นนะครับขุนพลนะครับจากนะครับตำนานนะครับเทพประยุทธ์นะครับ ก็ถือว่านะครับได้มาตัวที่2ครับตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ก็เลยมารีวิวดูนะครับ ก็จะออกเป็นแบบสายป้องกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ความสามารถก็จะเป็นนะครับการสร้าง damage กายภาพนะครับ120นะครับอ๋ออันนี้จบพอดีนะครับ ต้องรอนิดหน่อยนะครับ ก็ได้นะครับกิจกรรมนะครับ ก็ได้มาอีกตัวนะครับ อันนี้ก็มารีวิวนะครับ คือนะครับตัวนี้นะครับเป็นการสร้าง damage นะครับ120นะครับ ต่อศัตรูนะครับ แถวหลังนะครับ แล้วก็จะยั่วยุด้วยนะครับ ถ้าไปยั่วยุแถวหลังก็ส่วนมากนะจะเป็นตัว damage นะครับ ตัว damage นะครับเพราะว่าแถวหลังเขาจะใส่ตัว damage ไว้นะครับ แล้วก็ยั่วยุนะครับศัตรูติดไป2รอบนะครับ แล้วก็จะคืน ฟื้นคืนนะครับ กำลังทหารให้ตนเองนะครับ แล้วก็ขุนพลอีกหนึ่งนายนะครับ แบบ 40% นะครับของ damage กายนะครับ แต่ก็ทำให้นะครับได้รับ damage นะครับเบาลง 25% นะครับ2 turn ก็ถือว่าดีนะครับ ถ้าไม่โดน ตัวบางตัวนะครับ ชิงพลังไปนะครับ เราก็จะใช้งานถือว่าดีมากนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ได้2เทพนะครับแต่ละ ที่ผมไม่มีนะครับ อันนี้เป็น เทพที่น่าจะใช้ดี แต่ว่าผมไม่มีนะครับ ก็เอาแบบปกติเดี๋ยวใส่นะครับ ประเภททหารก่อนนะครับ แรกๆนะครับ ใส่ประเภททหารไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเลือกดูนะครับ ว่าจะใส่แบบไหนนะครับ ตัวนี้นะครับสายป้องกันนะครับ ผมก็มาในแนวทางแบบป้องกันเลยนะครับ ที่ติดโล่เข้าไปด้วยนะครับ ป้องกันด้วยนะครับ องครักษ์นักสู้นะครับ ก็มีนะครับลด damage 12% นะครับ เมื่อกำลัง น้อยกว่า 40% นะครับ อันนี้ก็สามารถอัพได้นะครับ แต่แพงนะครับ เลยไม่อัพนะครับ ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็นะครับ ตัวเราก็ถือว่ามี เลือดเยอะนะครับ มาดู skill ทั่วไปก่อนนะครับ ก็3โทสะน่าจะใช้งานไม่ยากเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับคู่ต่อสู้นะโดนมานะครับ แถวหลังนะครับ โดนเข้าไปนะครับ เราได้เกาะป้องกันด้วยนะครับ คู่ต่อสู้ติดยั่วยุมาด้วยนะครับ ต้องดู มันเหมือนน่าจะ อันตรายอยู่นะครับ นี่นะครับ เอานะครับ แถวหลังอีกทีนึงนะครับ ก็มีโดนอะไรนะครับ ติดเหนื่อยนะครับ จากหวังเจี้ยนนะครับ ก็ถือว่าแรกๆใช้งานดีด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวดีด้วยนะครับ ก็ถือว่านะครับเราจะยืนได้ดีนะครับ แต่ว่าเทพใส่ไม่ได้นะครับ อันนี้นะครับใส่ประเภททหารใส่ได้นะครับ อันนี้อาวุธอะไรมันก็มีเยอะด้วยนะครับ สามารถเพิ่มได้นะครับ อันนี้นะครับธาตุเน้นนะครับเป็นธาตุทองแล้วก็เขาแนะนำให้เป็นธาตุไฟนะครับ เปิดได้นะครับ นี่ดูนะครับ อัพได้นะครับ ใส่เข้าไปด้วยนะครับ จะได้เห็นพลังแบบเต็มที่เลยนะครับ อันนี้นะครับใส่ของใส่อะไรใส่ได้นะครับ ตัวก็ใส่ได้เราก็ใส่นะครับ ขุนพลรองไม่ใส่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอันนี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับเลือดไม่เยอะนะครับ ตัวนี้เลือดไม่เยอะแต่มีเยอะยุนะครับ แล้วก็มีเรื่องของพลังป้องกันที่ถือว่ากำลังดีนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ถือว่าไม่มีอะไรนะครับ เราก็ต้องมาดูนะครับ ความสามารถในขั้นปลุกตื่นนะครับ มันจะสุดยอดขนาดไหนนะครับ ก็หน้าตาเหมือนเทพสามตาเลยนะครับ ความสามารถนะครับก็มันจะมีเงื่อนไขนะบางตัวนะครับใช้งานแทบจะไม่ได้ แต่ว่าบางตัวนะครับก็ใช้งานดีนะครับ ก็ต้องมาดูด้วยนะครับว่าตัวเรานะครับจะใช้งานได้แบบไหนนะครับ เงื่อนไขนะครับเมื่อนะครับขุนพลนะครับฝ่ายตนลดโทสะนะครับจะมีโอกาส 80% นะครับ มันน่าจะรวมกับตัวเองไหมนะครับ ต้องมาดูนะครับว่าต้องมีตัวเองไหมนะครับ จะสร้าง damage กายภาพนะครับ 80% นะครับ ต่อขุนพลนะครับ2นายนะครับ ที่มีสถานะนะครับกำลังใจมากสุดนะครับ อันนี้มันเอามาเน้นนะครับ ตีตัวตำนานเลยนะครับ แล้วก็รี เป็นการล้าง buff บวกของเขาด้วยนะครับ อันนี้ก็ดีนะครับ เป็นแล้วก็จะมี ยั่วยุนะครับ2 turn นะครับทำให้ตนเองแล้วก็พันธมิตรนะครับ ฟื้นกำลังได้ 60% นะครับ 60% ของ damage กายนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ฟื้นโทสะได้นะครับ แล้วก็ได้รับนะครับสถานะกล้าหาญนะครับ2 turn อันนี้ ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าต้องมาดูอย่างแรกนะครับ เราต้องมาดูนะครับ มันจะเกิดกรณีไหมบางตัวนะครับมันไม่นับตัวเองนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวนี้มันจะนับตัวเองไหมนะครับ แบบกรณีที่เราใช้โทสะนะครับโทสะมันจะหายทันทีนะครับ นี่นะครับนี่ อันนี้นะครับ มีเกาะกล้าหาญนะครับ ก็ถือว่านะครับใช้ได้นะครับ ใช้งานดีนะครับอันนี้ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าตัวเรานะครับเราก็ต้องมาดูด้วยนะครับ เพื่อนมีตัวไหนไหม ต้องมีหลายตัวนะครับ ต้องมาดูนะครับที่การออก skill แบบทั่วไปนะครับมันจะทำให้โทสะ หมดไปนะครับ แล้วก็ เอานะครับตัวนี้ใส่นะครับ ทุกตัวมีเงื่อนไขการใช้ skill นะครับต้องมาดูว่าแต่ละตัวนะครับมันจะใช้งานแบบไหนนะครับ นี่นะครับใช้งานได้นะครับโอ้โห นี่นะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ปล่อย skill ปลุกตื่นนะครับโอ้โห คือ มันใช้งานดีนะครับมันเก่งด้วยนะครับอันนี้ต้องยอมรับว่า มันใช้งานง่ายนะครับ สามารถเอาไปเจอแบบตัวตำนานเราเอาไปสู้ได้นะครับเราเอาไว้นะครับ สู้กับตัวตำนานนะครับนี่ครับ ทำยังไงก็ได้นะครับให้ตัวออก skill นะครับ ขอเพียงแค่ตัวไหนก็ได้นะครับออก skill นะครับ เหมือนการลดโทสะตัวเองนะครับ ก็ถ้าโดนเผาไหม้ก็นับนะครับ เผาไหม้ก็โทสะตกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ ถือว่าดีนะครับเอาไป แบบแก้นะครับแก้ตัวที่ เป็นสายเผาไหม้ได้ดีด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นสายที่เอามาใช้งานนะครับ มันเป็นตัวนะครับ นี่นะดูนะครับ damage ที่ได้รับนะครับ ลดลงนะ 72% นะครับ มันคือ ลดเยอะนะครับ ความสามารถเยอะมากนะครับ อันนี้นะครับสายป้องกันเลยนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายนะครับที่เลือดไม่เยอะนะครับ ถ้ามีเลือดเยอะน่าจะสนุกนะครับ น่าจะสูงสุดน่าจะ ไม่น่าเกินตรงนี้นะครับ แต่ก็มีเกาะมีอะไรนะครับ คือเป็นตัวที่น่าสนใจมากนะครับ อันนี้เดี๋ยวไป combo ดูนะครับ วันนี้ก็น่าจะทดสอบประมาณนี้ก่อน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ